กัดครับกัด ตามกัดถึงตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ ตรงแสงพอดี ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ กัดไม่โดนครับ เนี่ย ตามมากัดถึงหน้าเลยครับตรงนี้ กัดตรงนี้ครับเมื่อกี้ โอ้โห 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 กัดอย่างแรงเลยครับ อยู่นะครับอยู่ เดี๋ยวกำลังไล่ส่ง นี่ครับผมจะไม่ส่งนานนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ กัดโดนเต็มๆแน่นอนครับ ส่งสักแป๊บครับ อ่ะ จัดเลย อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ โอ้โหตัวใหญ่นะครับ มีไซส์แน่นอนครับตัวนี้ กัดแรงมากครับ เนี่ย ต้องมีห้าหกโลแน่นอน อ่า โอ้ตัวใหญ่มากครับ น่าจะต้อง เนี่ยครับ ติดผักกระเฉดละ เดี๋ยว หลงเลยครับ น้ำน่าจะลึกอยู่แต่ว่าผักกระเฉดน่าจะพยุงตัวเราไว้ อุ้ยลืม ลืมลืม gripper เดี๋ยว gripper ก่อน ปลาเนี่ยไซส์ใหญ่แน่นอนครับ ดูจากการกัดแล้ว ว้าว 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 อุ้ย หลุดไปแล้วครับ โอ้โห ขาด โอ้โห ปลาไซส์ใหญ่มากครับ สายระเบิด โอ้โห อะไรวะ เนี่ย ไม่น่าระเบิด โอ้โห โอ้ย ดูครับ ดูครับ เนี่ย ลูกหมุน ลูกหมุนง้างแน่นอนครับลูกหมุนหลุดแน่นอนแบบนี้ โอ้โหปลาไซส์น่าจะ ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดนะครับ ของ เห็นตัวแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ว่า เราไม่ได้เอาขึ้นมาชั่งแต่ผมคิดว่า นะตีต่ำๆไว้น่าจะประมาณ หกเจ็ดโลมีแน่นอนครับถ้าไม่ใหญ่กว่านั้นนะครับ ดูจากที่มันกระโดดแล้วหลุดไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ดูครับ เสียดายมากครับ ไม่น่าเลย โอ้ เบรกก็ไม่ได้แน่นมากนะครับดูเนี่ย เนี่ย กำดึงออกได้เลยครับ ตัวเบ็ดเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยครับ โอ้โหเสียดาย เดี๋ยวผมจะให้ดู ไหนล่ะ โอ้ เนี่ยปลายังขึ้นอยู่ โอ้ไซส์ใหญ่มากๆครับใหญ่จริงๆ ตอนแรกเห็นมันตามกัดผมไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอ้โห ตัวเบ็ดก็หมด ตะขอน่าจะ ตะขอแปดโอนะครับเมื่อกี้ตะขอแปดโอ แต่ว่าเนี่ยมันมัน มันหลุดยังไงลูกหมุนก็ไม่มี แล้วมันหลุดยังไง เนี่ยดูครับ ตะขอเขาผูกมาแบบนี้นะครับ มันน่าจะง้างออกตรงนี้เลยครับ ง้างออกตรงไอ้ตรงห่วงตูดเบ็ดเนี่ยครับ ตูดห่วงแบบนี้นะครับ เพราะว่า เนี่ยผมจะให้ดู เนี่ยครับเห็นไหม เสียดายมากเลยครับเนี่ย มันน่าจะง้างตรงนี้เลยครับเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วมันไม่ได้ขาดนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีลูกหมุนนะครับ โอ้โห